ในชาตินี้มันไม่มีโอกาส
อืม
คือเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราเกษียณไม่ได้แล้วเรา
หรอก
อืม
ไม่มีเงินบำเหน็จบำนาญเหมือนเขาเรา
อืม
ใช่
เป็นคนธรรมดา
ใช่เราเป็นคนธรรมดาซึ่งหาเช้ากินค่ำเมื่อวันไหนที่เราไม่ขายของวันไหนที่เราไม่ไปขายของไม่ว่าจะเป็นออนไลน์บนดินอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่มีโอกาสที่
อืม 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 ค่ะ อืม
จะมีตังค์เข้ามาแต่
อืม
ค่ะ
ถ้ารายได้ตลอดชีวิตมันโชว์ได้ทุกคนโชว์
อืม
ค่ะ
มันโชว์ได้เราไปไหนเรา
สุดยอดเนาะเนาะ
up ตัวเองได้ว่าฉันมีรายได้จาก พี่ถึงพูดว่ามันดังไงกูเกี่ยวทำไมพี่พูด
อืม
อืม
ถึงว่ามันยิ่งใหญ่สำหรับพี่มากไม่ค
อืมสุดยือดจริงนะ
อ 12% ต่อปีนี่มันใหญ่มากสำหรับ
อืม
อืมแล้วอนาคตบริษัทโตนะ
เราเพราะเราไม่เคยมีเงินเดือนเข้าใจไหม
เพราะว่าออมสินหนูเพิ่ง
เออ
ครูเกียวเคยเป็นครูอ่ะครูเกียวเคยได้เงินเดือนแต่พี่กิ๊ฟ
ฝึกมา
ใช่
เป็น
0.8%
ไหมพี่
แม่ค้า
ต่อปี
เกียวอืม
พี่กิ๊ฟเป็น
ของออมสิน
ใช่ไหมพี่กิ๊ฟเป็นแม่ค้าพี่กิ๊ฟไม่มีโอกาสรับเงินเดือน
ของออมสินได้0.8 ต่อปี อืม
จริงหนูก็เหมือนกันความรู้สึก
กับเขาเลยตลอดชีวิตไง
อืม
เดียวเราไม่ได้เป็นข้าราชการเราไม่มีเงินเกษียณบำเหน็จบำนาญเหมือน
อืม อืม
ใช่ใช่ค่ะ
เขาอันนี้จริงๆนะหนูเป็นวัยรุ่นหนูก็คิด
อืม
ใช่ไหมแล้ววันนี้หนูก็เป็นวัยรุ่นที่มีเงินเดือนเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมสุดยอด
ใช่
สุด
เห็นไหม
ใช่ใช่ไหมคะทุกคนว่า
ยอด
อืม
คืออายุ50 up 40 up เนี่ย มันต้องเริ่มคิดนะ
โอ้ค่ะ
มันต้องเริ่มคิดนะคุณเล็ก
ว่าเราจะเกษียณเราจะเอาเงินที่ไหน
มันโทษใช่
อืม
มาใช้ตอนเกษียณ
มัน โทษทุกคนมันประมาทมากพูดถึงนี่พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่าประมาทอานนท์ใช่ไหมเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอายุเรา40 50อ่ะ เราไม่มีรายได้หลักเลยแล้ววันหนึ่งเราต้องปวดต้องเก็บต้องป่วยต้องไข้ต้องเข้าโรงพยาบาลต้องไปนอน แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนอ่ะ
อืมจริง
บางคนลูกเต้าไม่มีมันอะไรมันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากสำหรับพี่นะพี่
อืม ค่ะ
อืม
คิดเลยว่า
อืมอืม
โทษนะพี่บอกกูเกียวตั้งแต่วันแรกเลยที่สมัครที่ร้องหารใจสั่งมาใช่ไหมกูเกียว3
อืม อืม อืม
เดือนนะที่จะพาขึ้นไปนั่งวันสตาร์ให้ได้ ทุกคนมันเป็นเหตุที่ผังนี้เกิดขึ้นเนาะบอกทุกคนอย่างนี้นะคะทุกคนผังนี้เนาะทุกคนผังนี้นะคะ
ทำเศรษฐีค่ะ
ผังมหาเศรษฐีของพี่เนี่ยเกิดขึ้นว่า พี่ไม่รู้หรอกค่ะว่าลึกๆเข้ามาพี่มีคนมาแอบสมัคร
อืม
อืมอืมทำแบบไม่คิดเยอะ
แอบช็อปกล้วยขายสวนพี่หรือเปล่านะคะ
อืม
พี่แท็กไปวันละ3แท็กค่ะก็คือ3โพสต์นะคะเช้ากลางวันเย็นบางวันก่อนนอนเนาะ
อืม
อืม
ด้วยความหวังว่าเขาจะมาแอบซื้อกล้วยส้มทุเรียนของพี่
อืม
นะคะแล้ววันนี้ผังนี้ก็เกิดขึ้นจากวันที่ทำ2 เดือนนะพวกเกี่ยวเนาะเขาขึ้นตำแหน่ง
อืม
one star ก็ได้รับ on sale
ยินดีด้วย
โอ
12% ต่อปี
อืม
้ดีใจ
เรียบร้อยค่ะตอนนี้ก็อยากขึ้นถูก็ดูมาดูผังนะคะทุกคนจากที่แบบพี่จิ๊บดีใจมากๆเลยที่มาคุยกับคุณเล็กวันนี้นะไม่ได้
โอ้ยยินดีเหมือนกันค่ะเราครอบครัวเดียวกันช่วยกันไปด้วยกัน
มาเขาเรียกว่าไม่ได้มาอัพอะไรไม่ได้มาโปรโมทอยากให้ทุกคนเข้ามาแบบมาอย่างนี้นะ
ค่ะ อืมช่วยกัน
อืม
ก็คือด้วยความที่เราโฟกัสความสำเร็จอย่างเดียว
อืม
พี่มีความรู้สึกว่าตำแหน่ง one star โทษนะคะขอใช้คำพูดนี้นะคะทุกคนที่อยู่ทางบ้านนะคะกูต้องทำให้ได้พูดอย่างนี้ค่ะเพราะว่าถ้าเราได้ตำแหน่ง
อืม
one star ถูกไหมคะสมมติว่าเรามีอะไรเป็นไป 12% ต่อปีตอนนี้
เป็นของทายาท
ใช่ค่ะเป็นของทายาทเรา
อืม
ไม่มีนา มีไร่บนดินค่ะทุกคนเราเป็นคนจนคนหนึ่งที่หาเช้ากินค่ำถูกไหม
เออ
แต่ 12% อันนี้สมมติว่าพี่วันนี้พี่กิ๊ฟเป็นอะไรไปนะคะ ลูกหลานเหลนโหลนพี่กิ๊ฟได้ มันเป็นมรดกไงคะทุกคน
อืม ยอด
มันยิ่งใหญ่สำหรับพี่มากที่ผมบอกไม่มีที่ไหนค่ะในโลกนี้ พี่พูดตรงๆว่าบอกดร.ยศวัฒน์ฐานพัชรีนะคะว่า ไม่มีในประเทศไทยที่มีความมั่นคงขนาดนี้แล้วนะคะ พี่ถึงบอกว่าพูดดังๆนะตำแหน่ง one star ถึงว่ามันจะเป็นเล็กที่สุดในห้าตำแหน่งไฟใช่ไหมคะคุณเล็ก
อืม แต่มันคือจุดสตาร์ท
ใช่มันเป็นจุดแรกที่เราจะสามารถ
อืมทำได้แล้วไง
ทำได้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณเล็กทำได้ใช่ไหมพี่จิ๊บก็ทำได้เหมือนกัน
<laughs> ได้ ดีใจด้วย
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณทุก